หลายครั้งที่เริ่มคิดจะทำเนี่ยแล้วมีคนบอกว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก นอกจากบนพื้นฐานเราไม่มีทรัพยากรที่จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยวได้เช่นภูเขาน้ำตกแม่น้ำอะไรที่คนอื่นมีใครจะมาที่นี่ได้วิธีคิดใดๆก็ตามหากเราไม่ลงมือทำแล้วบอกว่าทำไม่สำเร็จทำไม่ได้เนี่ยคือทำแล้วมันไม่สำเร็จก็จะได้รู้ว่ามันทำไม่ได้จริงๆ
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับจ้า มะม่วงสดๆจากสวนเลยค่ะ ห้า ห้าโลร้อยกันเลยค่ะ
หลายคนบอกอู้ทำไมผู้แคร์ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมดเลยตลาดหัวปีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนคนอื่นเขาทำแล้วก็เลิกเปิดแล้วก็ปิดไปพร้อมกันแล้วแต่ทำไมที่นี่ยังคงอยู่ อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนตอนที่จะเปิดเนี่ยก็คิดกันว่าถ้าจะทำท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยจะทำตรงไหนดีทำตรงไหนที่ลูกค้าคิดว่าเขาจะมามาแล้วถูกใจก็เลยคิดว่าการที่เราทำจุดหนึ่งที่จะทำให้เป็นจุดเจอกันเนี่ยระหว่างนักท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนเราก็เลือกที่ทำจุดที่ว่านี้ก็คือตลาดเลือกที่ทำตลาดสุขภาพซึ่งเป็นเทรนด์ของตลาดว่าวันนี้คนรักสุขภาพอยากจะหาของปรุงสดใหม่สะอาดปลอดภัยผักปลอดภัยหรือมาแล้วมีสุขภาพที่ดีก็เลือกทำตลาดสุขภาพเราก็เลือกจุดที่เจอกันระหว่างชุมชนที่มีสินค้านักท่องเที่ยวที่มีเงินในกระเป๋ามาเจอกันตรงตลาดสุขภาพที่นี่
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับจ้า ผลิตภัณฑ์มะกรูดใบเตยหอมค่ะ ใช้วางในห้องน้ำห้องนอนบูชาพระได้ค่ะ
ประมาณสัปดาห์ที่สี่ที่ห้าเนี่ยคนเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาพอคนเริ่มมาปุ๊บโอ้ชาวบ้านก็เริ่มเห็นแล้วพี่น้องแคร่นั้นนะว่างไหมตอนแรกไปจ้างยังไม่มาเลยนะพี่น้องโต๊ะนะมาต่อตรงนี้ได้ไหมพี่น้องก็เริ่ม โดยกระบวนการให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาสมัครว่าการมีส่วนร่วมต้องทำยังไงถ้าคุณอยากมีรายได้ที่คุณเห็นภาพเนี่ยคุณอยากมีรายได้พาเขาเข้าสู่กระบวนการมีส่วนร่วมเสร็จแล้วปุ๊บจัดปฐมนิเทศเลยว่าอยากให้เขารู้ว่าการที่เขาจะเข้ามาเป็นร้านค้าชุมชนในนี้เนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างอันที่สองคือถ้าคุณอยากจะขายที่นี่ให้ขายฟรีนะแต่คุณต้องผ่านกระบวนการอะไรฝึกอบรมเรื่องสุขอนามัยเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาซื้ออาหารแล้วเรามั่นใจฝึกอบรมเรื่อง service mind เพื่อให้บริการลูกค้าให้ประทับใจ
ใช่ค่ะ มีจัดอบรมมาเรื่อยๆค่ะ
คือเวลามีอบรมแม่ค้าส่วนมากจะเข้าร่วมกันเยอะ คือเข้าร่วมฟังกิจกรรมอะไรเงี้ย คือรับข่าวสาร
แล้วก็พาทำกระบวนการขายฟรี
ขายฟรีค่ะ โดยโดยที่ว่าอย่างว่าอย่างพื้นที่ตรงเนี้ยพี่น้องเขาจะให้ฝากแบบดูแลความสะอาด อ่า พื้นที่ขายตัวเอง แต่ละจุดละจุดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่การที่คุณจะมาขายที่นี่อยากจะให้ที่นี่สวยงามยังไงอยากจะให้นักท่องเที่ยวประทับใจแบบไหน
ค่ะของเราจะไม่ได้เสียแบบค่าเช่าพื้นที่อะไรนะคะ แต่ทุกคนจะมาร่วมกันพัฒนาตลาด เราเรียกว่าเป็นตลาดร่วมสุขชุมชนร่วมสร้าง
มาที่ตลาดหัวปีจะได้ยินคำว่าสวัสดีค่ะตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ เรื่องนี้เราประชุมกันบอกว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนใหม่การที่เราจะให้คนอื่นช่วยเราประชาสัมพันธ์น่ะสิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเราต้องเป็นคนประชาสัมพันธ์ก่อน นั้นเราก็ซ้อมคนของเราเลยว่าวันนี้เราจะให้บริการ ฝึกที่จะให้บริการให้เขารู้สึกประทับใจหรือให้เขาจดจำเราให้เขาจำเราได้ต้องสื่อสารจากตัวเราคือคนในชุมชนก็ทำให้เกิดการสื่อสารที่เป็นภาพจำเป็นภาพลักษณ์และเป็น signature ของคนมาที่นี่จะได้ยินคำว่าสวัสดีค่ะตลาดหัวปียินดีต้อนรับตั้งแต่ปากตลาดจนท้ายตลาด
ตลาดหัวปียินดีต้อนรับจ้า
ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ตลาดหัวปียินดีต้อนรับครับ สาคูเปียกสาคูแท้ตะโก้สาคูข้าวโพดจ้า
สวัสดีครับ ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับจ้า
ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญของความสำเร็จในการทำงานชุมชนไม่ได้มีองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งแต่มีหลายองค์ประกอบด้วยกันคือไม่ใช่แค่มีเงินก็ทำได้ หรือไม่ใช่แค่มีชุมชนที่เข้มแข็งก็ทำได้แต่เป็นองค์ประกอบหลายองค์ประกอบเช่นรัฐบาลสนับสนุน งบประมาณชุมชนเข้มแข็งบริหารจัดการตัวเองได้มีความมุ่งมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทแล้วทำอย่างต่อเนื่องจริงจัง การทำอย่างต่อเนื่องจริงจังและทุ่มเทเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญมากที่สุดเพราะไม่งั้นไม่ว่ารัฐบาลจะมีนโยบายแค่ไหนก็ตามส่งเงินลงมาปุ๊บหมดเลิกหมดเงินก็เลิกกันหมดเงินก็เลิกกันทำเท่าไหร่ก็ไม่โตแต่ถ้าเกิดชุมชนนั้นคิดว่า โอกาสที่ดีที่สุดคือรัฐบาลมีการประชาสัมพันธ์ช่วยมีงบประมาณสนับสนุนในขั้นต้นหลังจากนั้นพวกเราทำต่อจากสิ่งที่เราทำมาแล้วความมั่นคงยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาเราทำต่อเนื่องเนี่ยผลประโยชน์ไม่ได้เป็นของใครแต่เป็นของชุมชนนั้นๆเรามีความตั้งใจว่าในอนาคต การทำงานทุกอย่างยังคงทำงานเดินหน้าต่อไปแต่เราอยากให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างแรงบันดาลใจและเราพยายามที่จะพัฒนาสินค้าและการให้บริการของเราเป็นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยมาตรฐานสินค้าการให้บริการและการใช้สมุนไพรเข้ามาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่และการค้าขายชุมชนของเราให้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของเราเนี่ยสามารถให้บริการได้ตรงใจกับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนเราก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวมาให้กำลังใจชุมชนมาใช้บริการแหล่งท่องเที่ยวชุมชนตลาดหัวปีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างขอบคุณค่ะ